สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ บ้านไร่ปลายเขาค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิงนะคะ ดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวหวานนะคะ เพชรน้ำผึ้งว่าสั่นค่ะพี่น้อง อันนี้เขาปลูกได้ประมาณจักเดือนค่ะแม่ เขาปลูกจักเดือนเท่านี้นะ อันนี้ปลูกได้2 เดือนแล้วค่ะนะคะ ถืกฝนค่ะ ต้นงามค่ะ เอาหญ้าออกให้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ เริ่มเป็นดอกแล้ว นี่มื้อแลงก็สิเก็บไปลวกค่ะ เนี่ยค่ะ แต่แซ่บอยู่เนาะค่ะพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วก็ได้เนาะค่ะ ลวก กินดิบก็ได้ค่ะ บางคนเพิ่นว่านะคะ แต่ว่ากะลวกกะแซ่บนะคะ เขาซื้อมาปลูกโลนึงค่ะ 1 โล ได้แปลงหนึ่งเนาะค่ะ สิพาเบิ่ง งามๆค่ะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบานแล้วสิหล่น คือคนฮักแล้วกะห่าง อันนี้ นี่มีอีกแล้วหนึ่งดอกนะคะ กำลังตุ่มๆ ก็มีค่ะ ต้นอ้วนดีอยู่ค่ะ เอามาปลูกกับแบ่งปลูกเนาะ เป็นหัวค่ะ ใช้หัวปลูกนะคะ ใช้หัวมันปลูก ปีหนึ่งมันสิให้หัวอยู่เทื่อหนึ่งค่ะ ดอกกับปีหนึ่งก็ให้ดอกอยู่เทื่อหนึ่งบ่แม่
ไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะ อันนี้คือคนปลูกค่ะย่า กำลังเอาหญ้าดอกไม้นะคะ เขาก็ปลูกในสวนดอกไม้เขานี่แหละค่ะ ดอกเพิ่นน่ะให้ดอกไปเรื่อยพะนะค่ะ ดอกไปเรื่อยเนาะ นี่ เห็นเขาเจ้าขายกันกะตาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิลองเอาไปลวกกินเบิ่งเนาะ มีสองดอก <laughs> ว่าสิแซ่บบ่นะคะ ถืกฝนกะสวยงามอยู่ค่ะ ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มื้อนี้มาถ่ายต้นดอกกระเจียวให้เบิ่งนะคะพี่น้อง นี่ไง ปู่กับย่าเอาหญ้าซอยค่ะ มันเอาบ่ทันเนาะ หญ้ามันหก ฝนตก นี่คือเอาหญ้าแล้ว ตัดดอกแล้วนะคะ ตัดดอกแล้วก็เฮาก็สิรอเอาหน่อค่ะ เอาหน่อนะคะ นู่นทางนู้นก็ ฮอดพู้นค่ะ ไอ้คัตเตอร์ต้นสูงๆตัดไปขายไปแล้วค่ะ เหลือแต่อันนี้แหนงค่ะ กิ่งก้านบ่สูงปานใด เฮาก็สิเล็มตัดออกเนาะค่ะ ตัดออกเฮาก็สิเอาหน่อแล้วค่ะบัดนี้ เอาหน่อแล้วเนาะค่ะ นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ้านไร่ไปเขาของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ